สวัสดีครับ ผมยะนะครับ จากเว็บไซต์ rookie traders dot com ก็เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันต่อในเรื่องของการเขียนโค้ด เป็นฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ Order ที่เราเปิดอยู่ ไม่ว่าจะเป็น pending order หรือจะเป็น market order ก็แล้วแต่ ฟังก์ชันนั้นก็คือ ordermodify เราจะใช้มันในการเปลี่ยนแปลงราคา stop loss ราคา take profit ของ order ต่างๆ หรือใช้ในการเปลี่ยนแปลงราคาเปิดของพวก pending order ต่างๆ ก็ได้ การใช้งาน ordermodify เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูในคลิปกันนะครับ แต่เหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆที่สนใจเรื่องการเทรดเนี่ย ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลามีคลิปใหม่ๆออกมา จะได้รับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกัน มาดูที่หน้าจอนะครับ ก็เหมือนเดิมเพื่อนๆอาจจะลองสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาสักไฟล์หนึ่ง ตรงนี้ผมขอใช้เป็นโปรแกรมแบบสคริปต์เพื่อที่จะมาทดสอบการทำงานของ OrderModify ตรงนี้ เริ่มจากพิมพ์ OrderModify ดูก่อน แล้วก็กดไปที่คำสั่งกด เอฟ หนึ่ง เพื่อดู reference ว่า OrderModify ต้องใช้พารามิเตอร์อะไรบ้าง ตรงนี้ก็อธิบายมาว่า OrderModify มีอยู่ประมาณ ห้าหก ตัวที่เราต้องใส่ให้มัน พารามิเตอร์แรกก็คือตัว ticket ว่าเราจะไปจัดการ order ไหนเนี่ยเราก็ต้องระบุ ticket ของมัน ราคา ราคาของ order ซึ่งถ้าเป็น market order ทั่วๆไป order buy order sell เนี่ยเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงราคามันได้อยู่แล้ว ถ้าเราเปิดไปแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยในช่องของราคาเนี่ยมันเอาไว้สำหรับเปลี่ยนแปลงราคาของพวก pending order จากเดิมอาจจะวางไว้ราคาหนึ่งคราวนี้เราอาจจะปรับเปลี่ยนให้ไปวางอีกราคาหนึ่ง อันต่อมาก็คือตัว stop loss แล้วก็ตัว take profit เนี่ยก็คือ stop loss ใหม่ take profit ใหม่ ตัวราคาอันใหม่ครับที่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงจากของเดิม อันต่อมานะครับตัว expiration เนี่ยก็คือการหมดอายุของ order ซึ่งก็จะใช้ในการเปลี่ยนแปลงพวก pending order พวก pending order จะสามารถ set expiration ตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถแก้ไขวันเวลาได้นะครับ ส่วนตัว color ตรงนี้นะครับก็คือเป็นลักษณะของสีของลูกศรที่เราอาจจะให้มันกำกับเอาไว้เวลาทำงานคำสั่งตรงนี้ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ เราสังเกตนะครับว่าตัว ordermodify เนี่ยก็จะมีการ return ออกมาเป็น boolean ก็คือ true หรือ false แล้วก็มาดูตรงช่องตรงนี้นะครับ return value ของเขาเนี่ยก็คือถ้าฟังก์ชันเนี่ยสำเร็จมันจะให้ค่าเป็น true แต่ถ้าทำงานไม่สำเร็จไม่สามารถ modify ได้ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะ return ค่าเป็น false ดังนั้นมันก็จะคล้ายๆกับพวกฟังก์ชันอื่นๆ พวก order send order select มันก็ควรจะต้องมีการเช็คค่า return ตรงนี้เหมือนกันว่าการเรียกใช้คำสั่ง order modify เนี่ยมันสำเร็จไหม มีการเช็คค่า true ค่า false นะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่ามันสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ตอนนี้เราก็รู้คร่าวๆแล้วนะครับว่าตัว ordermodify ต้องใส่พารามิเตอร์อะไรไปบ้าง สมมุติเราสร้าง order ในชาร์ตตรงนี้ขึ้นมาสักหนึ่ง order ก่อน มีการวาง SL แล้วก็ TP ไว้ประมาณนี้ แล้วเราลองมาทำสคริปต์อันนึงเพื่อเปลี่ยนแปลงค่า TP ตัว SL ตรงนี้ ดังนั้นเราก็เริ่มจากการลองสร้าง input ขึ้นมาก่อน ให้เป็น integer โดยเป็นการรับค่า ticket order นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ticket order ของเราก็คือ สาม เจ็ด แปด สี่ สาม หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด โอเค input ตัวต่อไปนะครับ ให้เป็นราคา stop loss อันใหม่ ก็เป็น new S L แล้วกัน ให้เป็นศูนย์ไปก่อนแล้วกันนะครับ input ตัวต่อมาเป็นประเภท double เป็น new T P นะครับ ก็ให้เป็นศูนย์ไปก่อนแล้วกัน มาที่ตัว order modify นะครับ โดยปกติแล้ว order modify เนี่ย เรามักจะใช้ควบคู่กับ order select ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้จักวิธีการใช้งาน order select หรือจำไม่ได้นะครับ ลองกลับไปดูคลิปย้อนหลังกันได้ตามรายละเอียดตรงมุมขวาบนตรงนี้ ก็มาตัวแรกก็คือตัว index ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะใช้ index เป็น ticket order นะครับ ผมก็จะใส่เลข ticket เข้าไป แล้วก็บอกไปว่า index ของเราเนี่ย select by ticket ให้รู้ว่าไอตัวเลขข้างหน้าตัว ticket เนี่ยมันคือเลข order อันนี้เราทำการ select order ที่เราสนใจได้แล้ว แล้วโดยปกติ order select ก็ควรจะต้องมีการเช็คค่า return ดังนั้นเนี่ยผมก็จะใส่ if เข้าไป ถ้ามันมีการ select ค่าได้สำเร็จตัวคำสั่ง order select นะครับ มันจะ return ค่าเป็น true ดังนั้นผมก็จะใส่ if คุมเอาไว้ว่าถ้ามันเป็น true เนี่ยให้ทำคำสั่งอื่นต่อก็คือไปทำที่ order modify ต่อ ดังนั้นเมื่อถ้า order select ตรงนี้ทำงานได้สำเร็จให้ค่าเป็น true แล้วเนี่ย ก็จะมาทำในวงเล็บปีกกาต่อ คือทำการ modify order เราก็จะมาที่ตัว parameter แรกของ order modify คือตัว ticket เราอาจจะใส่ ticket อย่างนี้ไปเลยก็ได้นะครับ หรือเราอาจจะใส่อย่างนี้ก็ได้ครับว่า order ticket เพื่อเป็นการดึงค่า order ticket ของ order ที่เรา select มาแล้ว ตัวต่อมาคือตัว price เราก็สามารถดึงตัว open price ของ order นี้มาได้ พิมพ์ว่า order open price นี่ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่ง หลังจากที่เราใช้ order select ได้แล้วเนี่ย เราสามารถดึงค่าของ order ต่างๆ เรียกมาได้หลาย ๆ ค่าเลย order open price เราก็มาใส่ตรงนี้ได้คราวนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะเปลี่ยนแปลงเนื่องจากมันเป็น order ที่เปิดอยู่แล้ว เราก็จะเปลี่ยนแปลง stop loss ใหม่ take profit ใหม่ เราก็จะใส่ตัวเนี่ยครับ parameter ที่ สาม คือตัว stop loss เราก็จะเอาตัวแปรของเราเนี่ยครับ new S L มาใส่ แล้วก็ตัวแปรของเราอีกตัวหนึ่งคือ new T P นะครับมาใส่ ดังนั้นเราก็จะใส่ค่า stop loss อันใหม่ ค่า T P อันใหม่เข้าไป ตัวต่อมาคือ expiration เนื่องจากว่าเราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง expiration อยู่แล้วเราใส่เป็นศูนย์ก็ได้ ตัว color เนี่ยเอาลองใส่สีหน่อยก็ได้ครับ เช่นเป็น yellow แล้วกันนะครับ แล้วก็ปิดด้วย semicolon ซึ่งก็เหมือนเดิมครับ คือ order modify มันมีการ return true false เพื่อบอกว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ดังนั้นเราก็ควรจะต้องมีการเช็คค่าโดยการใส่ if ไปอีกชั้นหนึ่งก็ได้ครับ ว่าถ้า order modify เนี่ยมันเป็น true นะดังนั้นไอ้ตรงนี้ไม่ต้องใช้ละ ถ้ามันเป็น true นะ ก็ให้มันมีการแสดงคอมเมนต์ข้อความออกมานะครับว่า order modify complete แต่ถ้ามันไม่ได้เป็น true ก็คือแปลว่าการ modify ไม่สำเร็จก็ใส่ else มาให้คอมเมนต์ว่า order modify เนี่ยมันมี error แล้วก็ให้ระบุมาด้วยว่า error ที่เกิดขึ้นคืออะไรผ่านการเรียกฟังก์ชันที่ว่า get last error เหมือนทุกๆ ครั้งนะครับสรุปอีกทีนะครับ ตอนนี้เริ่มต้นเราจะทำการ select order ก่อน โดยการใช้เลขที่ order เนี่ยตัว ticket เนี่ยเป็นตัว select นะครับ select by ticket แบบนี้ พอเรา select เสร็จมันให้ค่าเป็น true ถ้าสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาทำการ modify ต่อ พอเข้ามาทำการ modify เราก็ระบุพารามิเตอร์ต่างๆให้ครบครับ ก็คือตัว ticket ตัว open price ตัว stop loss อันใหม่ ตัว T P อันใหม่ แล้วก็จะเป็นเรื่องวันหมดอายุหรือสีอะไรก็ระบุไปให้ครบ และถ้ามัน modify ได้สำเร็จเช็คค่าโดยการเอา if คุมเอาไว้ก่อนว่าถ้ามันสำเร็จนะ แปลว่ามันต้องให้ค่าเป็น true return ค่าเป็น true มา ก็จะให้มันมีการคอมเมนต์ข้อความว่า modify complete แต่ถ้ามันไม่ return ค่าเป็น true คือ modify ไม่สำเร็จ ก็ให้คอมเมนต์ข้อความว่า incomplete แล้วก็ระบุ error ที่เกิดขึ้นด้วย เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เนื่องจากตัวไฟล์ที่ผมกำลังเขียนเนี่ยเป็นโปรแกรมประเภทสคริปต์ ถ้าเราเป็นสคริปต์แล้วมันมี input แบบนี้ครับ รับค่าจาก user ด้วยเนี่ย เราจำเป็นที่ต้องระบุ property เพิ่มเติมไปตัวหนึ่ง ถ้าเราไม่ระบุ property ตัวนี้เนี่ย เวลาเราใส่สคริปต์เข้าไปแล้วนะครับ มันจะไม่รอรับ input เรา มันจะรันทันที เราเลยจำเป็นต้องใส่ property ตัวนี้เข้าไปนะครับ เพื่อให้มันรอรับ input จากเราก่อน เราก็ระบุว่า property show เนี่ยครับ show อะไร show input การระบุ property show input จะทำให้เมื่อเราเอาสคริปต์ใส่ไปในชาร์ต มันจะไม่รันทันที มันจะรอให้เราใส่ input ให้เรียบร้อยก่อน ดังนั้นถ้าเพื่อนๆ เขียนสคริปต์แล้วมีการต้องใส่ input ด้วย อย่าลืมใส่ property show input ตรงนี้นะครับ กด compile ดู ก็โอเค ไม่มี warning ไม่มี error นะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันนะครับ เอาสคริปต์ที่เราเพิ่งเขียนเนี่ยเรามาใส่ในชาร์ต มันก็จะรอรับ input เพราะเราใส่ property show input แล้วเราก็ใส่ input เข้าไป ตรงนี้เราระบุไปแล้วว่า ticket เนี่ยเลขนี้ละ ไม่เป็นไร เราก็ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเติม แต่เราจะใส่ S L T P ใหม่ สมมุติเราให้เป็นศูนย์อย่างนี้เลยก็ได้ครับ เป็นศูนย์เป็นศูนย์เนี่ย เราลองกดโอเคดู อ่ะจะเห็นนะครับว่า S L T P เนี่ยเปลี่ยนค่าเป็นศูนย์ละ ก็คือเอา stop loss และ take profit ออกไปเลย เราลองรันใหม่นะครับ เอาสคริปต์ใส่ไปใหม่ แล้วก็ใส่ stop loss อันใหม่ สมมุติให้ไปอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้าสี่ศูนย์ศูนย์ นี้แล้วกัน ส่วน take profit ให้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหกสาม แล้วกัน ลองดูลองรันดูนะครับ ตัว ticket ยังเป็น ticket เดิม order เดิม ลองกดโอเคดู ก็จะมีการสร้าง stop loss อันใหม่ T P อันใหม่ตามราคาที่เราต้องการ หนึ่งจุดหนึ่งห้าสี่ศูนย์ศูนย์ กับ หนึ่งจุดหนึ่งหกสามศูนย์ศูนย์ แล้วไอ้สีเหลือง yellow ที่ระบุเนี่ยครับก็จะเป็นขีดเล็กๆ ตรงนี้ เราลอง modify ใหม่นะครับ ลองใส่เข้าไปในชาร์ต ลองใส่ T P เป็น หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด แล้วก็ S L อาจจะลองใส่เป็น ศูนย์ ดูก็ได้ อ่ะนะครับ S L ก็จะหายไป และมี T P T P มันล้นออกไปข้างนอกนะครับ ย่อชาร์ตนิดหนึ่งอาจจะเห็นว่ามันมี T P อยู่ตรงนี้ สีเหลืองก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ ลองใส่อีกทีนึง แล้วให้เป็น ศูนย์ ศูนย์ คงค่า ศูนย์ ศูนย์ ไว้นะครับ แล้วกดโอเค ก็จะหายไปแล้วนะครับ S L T P หายไป นี่คือตัวอย่างการใช้งานตัว Order Modify นะครับ คราวนี้เราเรามาปรับแต่งโค้ดอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้เราไม่ต้องมาระบุ ticket number แบบนี้ แล้วก็ให้สามารถทำงานกับหลาย ๆ Order ได้ ปรับเปลี่ยน stop loss take profit ในหลาย ๆ Order ได้ ยกตัวอย่างถ้าในนี้มีการเพิ่ม Order ไปอีกสัก สามถึงสี่ Order นะครับ อ่ะสี่ Order นี้ แล้วเราก็คงไม่ต้องมานั่งกรอกข้อมูลเลขที่ตรงนี้ละ เราก็จะให้ตัว ticket input ตรงนี้เอาออกไป เราก็จะใช้ตัวการทำงานแบบ loop for เข้ามาช่วย เริ่มพิมพ์คำว่า for ในกรณีที่เพื่อนๆยังใช้ loop for ไม่เป็น ลองไปดูคลิปย้อนหลังได้เหมือนเดิมนะครับพิมพ์คำว่า for แล้วกดแท็บทีนึง มันก็จะมีคล้ายๆเป็นตัวอย่าง template มาให้ เริ่มการนับ i ที่ค่า ศูนย์ แล้วบวกค่า i ไปเรื่อยๆ ทีละ หนึ่ง ไปจนถึงไม่เกิน total ซึ่ง total ตรงนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนใหม่ให้กลายเป็น order total order total ก็คือจำนวนของ order ที่มีอยู่ใน MT4 ทั้ง pending order หรือจะเป็น market order ก็แล้วแต่ ตรงนี้มันก็จะทำงานซ้ำตามจำนวน order อยู่ภายในวงเล็บปีกกา แล้วภายในวงเล็บปีกกานี้เราก็จะให้ทำไอ้สิ่งที่อยู่ตรงนี้ครับที่เราเคยเขียนเอาไว้ ผม copy เอามาใส่ตรงนี้แล้วกัน แต่ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนแปลงนิดนึงเนื่องจาก ticket เนี่ยเราไม่ได้ระบุการ select ด้วย ticket เราจะระบุผ่านลำดับของ order เราใช้ตัว i เป็นตัวระบุที่ลำดับที่ ศูนย์ ลำดับที่ หนึ่ง ลำดับที่ สอง ดังนั้นการ select ตรงนี้ต้องเปลี่ยนใหม่เป็น select by post ตรงนี้เราก็จะระบุไปว่า mode trade จริงๆจะไม่ระบุก็ได้ เพราะว่ามันเป็นค่า default ของ order select อยู่แล้วไอตัว mode trade เนี่ยครับ ถ้าเราไม่ใส่มันก็จะรู้อยู่แล้วว่าให้ไปดูใน order ที่เปิดอยู่ คราวนี้เราก็มีการ select order ทุกๆ order ตามจำนวนของ order total ตรงนี้ ถ้า select ถูกต้องให้ค่าเป็น true ก็มาทำการ modify ตรงนี้ได้ การ modify ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องปรับแต่งอะไร กด compile ดูว่ามี error อะไรไหม ก็ไม่มี error คราวนี้เราลองมารันใหม่ ลองรันใหม่นะครับ ไม่ต้องใส่ ticket แล้ว แต่ตอนนี้มี Order อยู่ประมาณ สี่ Order แล้วเราก็ระบุ SL ไปอาจจะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสี่ห้า แล้วกัน ส่วน TP อาจจะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งหกห้า แล้วกันแบบนี้ ลองกดโอเคดูนะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ อ่ะนี่นะครับ SL TP เนี่ยก็เปลี่ยนแปลงค่าเป็นค่าเดียวกันหมดเลยทั้ง สี่ Order เดี๋ยวลองรันอีกทีนะครับ ให้เป็น ศูนย์ ก็เท่ากับว่าเราจะเอา SL TP ออก โอเค ทุก Order ก็จะเอา SL TP ออก อันนี้ครับคือตัวอย่างของการใช้งานตัว Order Modify แต่เขียนโค้ดแบบนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาลองดูตรงนี้กัน สมมติผม modify order ทั้ง สี่ order นี้นะครับ สร้าง SL อันใหม่ขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดหนึ่งห้า แล้วกันนะครับ แล้วก็ TP เป็น หนึ่งจุดหนึ่งหกห้า อย่างนี้นะครับ ลองดูทุกตัวก็จะสร้าง SL TP แล้ว คราวนี้ถ้าผมเกิดไปมี Order ที่คู่เงินอื่นมา ผมเปิดเป็น Order Sell แล้วกัน แล้วก็ตั้ง SL ตั้ง TP ไว้แบบนี้ มีคู่เงินอื่นอีกอาจจะเป็น Bitcoin SL TP ดังนั้นใน Order ทั้งหมดของเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คู่เงินเดียวแล้ว แล้วเกิดผมไปรันไอตัว Order Modify นี้บนตัวคู่เงินแรกของเราเนี่ย อี ยู นี่นะครับ แล้วก็ให้เป็น ศูนย์ ศูนย์ แล้วกันนะครับ ซึ่งโดยความตั้งใจเดิมเราอาจจะต้องการให้เอา SL TP ของ Order ที่อยู่บนชาร์ตที่เราวางสคริปต์เข้าไปเนี่ยออก เรากดโอเคปุ๊บ คราวนี้เนี่ยมันก็จะทำการเอา SL TP ของทุกๆ Order ไม่ว่าจะเป็นของคู่เงินไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่เปิดอยู่เนี่ยออกหมดเลย ตรงนี้คือตัวอย่างหนึ่งของการทำการ modify order ต่างๆเนี่ยบางทีเราต้องคำนึงถึงด้วยว่ามันจะไปกระทบ order อื่นๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องไหม อาจจะต้องมีการเช็คว่ามันเป็นคู่เงินเดียวกับที่เราสนใจอยู่หรือเปล่า มันเป็นออเดอร์ที่ EA สร้างขึ้นไหมนะครับ โดยการเช็ค Magic Number ก็ได้ มันจำเป็นที่ต้องมีการเช็คเงื่อนไขหลาย ๆ อัน เพื่อให้ชัวร์ว่าที่เรากำลังไป modify เนี่ยนะมันจะไม่ไปกระทบออเดอร์อื่น ๆ ยิ่งถ้าเพื่อน ๆ เทรดมือผสมกับเทรด EA แล้วเนี่ยนะครับบางทีมันอาจจะมีการรวนได้ ไปทำให้ออเดอร์ที่เปิดมืออยู่เสียหายได้ ก็หวังว่าเพื่อน ๆ น่าจะมองเห็นภาพการใช้งานตัว OrderModify มากขึ้น เดี๋ยวในคลิปต่อไปผมจะเอาการใช้งานตัว OrderModify เนี่ยครับมาใช้ในการเขียนเป็นลักษณะของการทำ trailing stop ให้ EA ของเราส่งออเดอร์ไปแล้วมีการทำ trailing stop ตามเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่ เช่นอาจจะปรับเลื่อน stop ไปตามเส้นค่าเฉลี่ยก็ได้ เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันในคลิปหน้านะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยละกัน กดกระดิ่งไว้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ